สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark ดูค่ะ FC เจ้าพ่อไม่รดผักให้พี่เลยค่ะ FC ดู โอ้โห แห้งหมดเลยน่ะ นี่แกพักผ่อน แกพักผ่อนจริงๆ ค่ะ FC ดูสิ ผักของพี่นะจากสวยๆ น่ะ เป็นอย่างนี้อะค่ะ FC ดูเอาค่ะ เนี่ย นี่แกพักผ่อน แกพักผ่อนจริงๆ ค่ะ FC ดูสิ แหม ดอกไม้แห้งหมดเลยอะ FC เอ้ย โอ้ เป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวพี่รดน้ำมันนี่ก่อนค่ะ FC เอ้ย แห้งหมดเลยอะ น้ำเต็มถังแม้ไม่ยอมรดผักให้แม้ ทำอะไรของมันวะผัวไหม โอ้ย ตายตาย ไม้ฉัน
Det er ikke bedre. Hvad er det for noget?
Jeg tror, jeg sender dig ud. Du må ikke blive hjemme. Du kan ikke passe blomster eller noget. Du bare kun slappe af, det god, du rejse. FC เท่านั้นยังไม่พอ ดอกไม้ทางนั้นไม่พอ มาดูพริกพี่ค่ะ FC ดู ดู ดูแก ตายแล้ว จะช็อกตาย พริกแห้งหมดเลยค่ะ FC ไม่รดน้ำอ่ะ โอ้โหย แล้วมันจะเหลืออะไรนี่ ดูค่ะ กำลังดกค่ะ FC โอ้โห พี่ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าแกอยู่บ้าน แกอยู่บ้านจริงๆ ค่ะ FC โอ้โห แทบช็อกแม้ มาเห็นพริกเจ้าของแม้ คือเป็นจังซี่ มีผัวฝรั่งคือเป็นจังซี่ บ่ช่วยดูให้เลยนี่ บ่สงสารบ่เนาะ เจ้าของ บ่สงสารพริกบ่นี่ นี่ดูค่ะ FC นี่ถ้ารดน้ำให้นะ พี่มาก็ทัน ใช่ไหม ทันกิน และก็กำลังจะออกดอกอีกด้วยนะ เพราะว่าพริกนี่มันจะหมดดอกยากนะคะ FC แล้วมาอยู่ในบ้านกระจกแบบนี้ ฝนมันจะโดนเหรอ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC โอ้โห หัวใจแทบสลายเลยค่ะ มาเจอพริกแบบนี้เนาะ มาเจอผักแบบนี้นะทุกคน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย